สวัสดีตอนเช้าทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแมวขาวชอบกินผักกันอีกแล้วซึ่งวันนี้นะครับเรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่าเกม Ocean is Home ไทยก็คือทะเลคือบ้านถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับก็ขออนุญาตรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับโอ้ว้าวนี่น่ะเหรอทะเลที่เขาว่ากันน่ะต้นเกมนะครับทางตัวเกมก็จะให้มีดปอกมะม่วงมานะงั้นเราก็ไปปอกมะม่วงกันเลยปอกมะม่วงแบบใดเออเออเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้นะครับว่ามุมซ้ายบนสุดเนี่ยจะมีแบบว่ามี quest ว่าต้องทำอะไรบ้างก็ก็ดีจะได้ไม่ต้องเล่นมั่วๆก็เพราะว่าผมไม่ค่อยสนใจ quest หรืออะไรก็ชอบเล่นตามประสา เฮ้ยกล้วย banana เฮ้ยท่านผู้ชมตรงนั้นบ้านใครอะเราไปชมกันดีกว่าเราไปดูซิว่าในนั้นมันมีอะไรมีผีเปล่าใครโผล่มาจะไม่ทวงให้ อืมก็บ้านโล่งๆเอ้ยนี่อะไรอะถ่ายรูปปะแชะแชะแชะเฮ้ยตรงนั้นมีบ้านแล้วก็มีรถด้วยว้าวนึกถึงเกมซอมบี้อะไรนะซอมบี้ที่เราเล่นเล่นเมื่อเมื่อเดือนที่แล้ว มึงมีแค่รถแล้วในบ้านไม่มีอะไรเลยเอามีกล้องละแชะแชะแชะ แล้วกดขึ้นรถไงอะเอา เอาขึ้นรถไม่เป็นใครไม่อยากเอามีดปอกมะม่วงไปแทะแทะต้นไม้ใหญ่ๆก็มาแทะให้มันนอนนอนอยู่นี่อยู่นี่ก็ได้นะเฮ้ยท่านผู้ชมเห็นนั่นไหม นั่นมันกวางเอ้ยมันจับไม่ทันนะมันวิ่งหนีเร็วมากเลยอะกลับมา เยอะ นี่ไงมึงจับยากนักหรอตัวพับเลยไหนเก็บเนื้อไง เก็บเนื้อไงเอออุ้ยอุ้ยอุ้ย เก็บเนื้อไงอะเก็บเนื้อยังไง กดมือปึ๊บ เอา กดมือปึ๊บ อ๋อ ไอ้กวางตรงนั้นน่ะเฮ้ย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 เออ quest ก็คือให้เรา craft กองไฟแต่ว่าเราไม่มีหินเลยเพราะฉะนั้นเราจะมาขุดหินบนภูเขากัน อ้าวขุดไม่ได้นี่หว่าอ่าครับกองไฟได้แล้ว ไหนดูซิ ไหนดูซิ อืม หมุนหมุนหมุนเฮ้บ ปึ๊บ เฮ้ยอูลูซัมบาลู อูลูมาซิกา ผมสงสัยว่าตอนกลางคืนมันจะมีผีไหมอะหรือไม่มีหรืออะไรมีมีแต่กล้วยเนี่ยในตัวมีแต่กล้วยโถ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 เกม Survival ที่ไม่มีผีหรือไม่มีสัตว์ร้ายเนี่ยผมว่ามันไม่ท้าทายมันแบบมันเล่นง่ายเกินอะสำหรับผมมันต้องท้าทายเว้ยสรุปกรีดยังหมาเฮ้ยตรงนั้นมีอะไรอะทำไมไม่เคยเห็นเลยแล้วเป็นประตูเหล็กซะด้วยวิธีเข้าไปคือต้องกดมือนั่นเลยโอ้ ว้าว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 ที่นี่ที่ไหนเนี่ยบรรยากาศน่ากลัวชะมัดเลยเฮ้ย ผมได้ยินเสียงอะไรวะมันเสียงแบบดนตรีมันแบบมันเร้าเร้าอ่ะเข้าใจไหมดนตรีมันแบบเร้าใจอ่ะเอาแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วแล้วสรุปเกมนี้ให้หาอะไรหรอ หาผีหากล้วยเกมนี้ให้หากล้วยหรือเปล่าผมไม่สนภารกิจอะไรแล้วผมจะไปตามหาความฝันของผมเฮ้ยเราไปสำรวจแบบนี้กันเถอะเราไปสำรวจเกมนี้กันตรงนี้คืออะไรอ่ะ โอ้น้ำตกโอ้โหเกม เอ้ยยอมรับว่าเกมนี้ทำน้ำออกมาได้สวยมากน้ำใสน่าเล่นมาก โอ้สุดยอดมากเลยครับเราไปลุยกันต่อเถอะ โอ้โอ้ ไม่นะรถของฉันไม่ฉันต้องเดินตลอดไปอ่ะ walk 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 มาให้ฉันฆ่าเลยนะพวกกระต่าย มุ้ยวิ่งเร็วมากเลยอ่ะอ้าวจังหวะนี้แหละ เฮ้ยเจ้าเออ เออมันเออเฮ้ยข้างหน้ามีโดมหรือจะมีทหารให้เราสู้เอาว่าเอาว่าเอาว่าเริ่มมีความหวังแล้วเอาตรงๆนะเว้ยคือเกมทุกเกมอะเราว่ามันควรจะมีอะไรให้ผจญภัยแบบท้าทายแบบต่อสู้บ้างอันนี้เหมือนเราสู้กับความเหงาตัวเองอะ มีอะไรไหมมีอะไรไหมเฮ้ยจะไปจะจะ เออ มี มีกล้องถ่ายรูปปะแชร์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 แน่ข้างหน้านั่นอาจจะมีฝูงซอมบี้หรือเมืองที่ติดเชื้อโรคระบาดให้เราเอามีดไปจ้วงแทงไม่แน่นะงั้นเราไปดูกันเลย มัน มันอะ มันไม่มีอะไรเลยครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Oceanlshome ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเกมนี้ไม่มีอะไรเลยไม่รู้ว่าผมเล่นผิดหรือผมไม่เข้าใจตัวเกมยังไงแต่ว่าเกมนี้ไม่มีอะไรเลย <laughs> ซึ่งถ้าใครชอบคลิปแนวตลกเล่นเกมอะไรก็ตลกหรือว่าชอบช่องที่แบบสนุกดูแล้วกินข้าวอร่อยขึ้นอะไรก็แนะนำให้ติดตามช่องนี้ไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับบ๊ายบาย